โอ้ครบยัง
อืมอืม
โอ้ยังไม่ครบเหรอ
อันนี้ก่อน
ฝากดูคลิปให้โอหน่อยนะครับท่าน โอสโตโอสตอรี่ตอนนี้กำลังทำงานนะครับ นู่นเห็นไหมครับ
เยอะมากหนามากเลย
อืมหาจะลงก่อน
เทหนามาก
ที่จะลง
รถขึ้นเหยียบก็ไม่แตกนั่น
น้ำปูนมันไหลออกมาหมด โอ้ยเจ๋งตามไปเลย
เราจะเต็มแล้ว
เอาแล้วเกิดเหตุด่วนแล้ว นิกกี้หลุด
อืม
นิกกี้หลุด
อะไรนะ
หลุดไปไหน
นิกกี้หลุด
ทำไมถึงหยุด
ไม่รู้เหมือนกันกำลังตามหานิกกี้อยู่
อืม
อ่าแจ้งข่าวนะครับตอนนี้นิกกี้หลุด
อืม นิกกี้อยากมาโคกหนองนาแล้ว
<laughs> นิกกี้หลุดนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ครูด้วยนะครับทุกท่าน ตอนนี้แจ้งข่าวมาแล้วนะครับนิกกี้หลุด
ลุงพลคนขยันทำแต่งาน
โอเคครับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์ ที พี Coffee ที พี Coco นะกดไลค์กดแชร์ช่องโอสตอรี่ด้วยนะครับแล้วก็ช่องยายสมอนช่องยายฮันนี่ช่องบ่าวมืด
ขอบคุณค่ะ
นะช่องชีดปากแปรนะครับ
หลายวะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หลายต่อแบบออกมาหัน เอาเอาแบบต้นมาแบบสองเมตรมาใส่แต่ละหัน
โอ้โห ล้นเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะเอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ
คุณ
เอาแบบแบบยาวมาแบบยาวมา
นะคะที่มา
เอาเอาลุงจิม
เอาแบบสามเมตรมาใส่
ดูโฆษณาให้นะคะ มีกดไลค์ให้นะคะ
ยกสามแบบแบบสามเมตรมายกมายกมา
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี ของ
เออเหลือไม่เยอะแล้วเอาออกไปตรงไหน
ชิดปะแปหรือว่าบ่าวมืดร้านลุงพลนะคะ แล้วก็ฮันนี่
กระบาลนึงไอ้คันแยกเนี่ยไปนี่
นาลุงพลนะคะนี่ก็เป็น
เอามุมมีแยกมันไปไม่ต้องเอามานะ
อ่า
ยกออกโน่นไอ้หอม
พอลงเลยเด้อ
คน
เล็กออก
ถ่าย ให้กับ
อ๋อ
เออละต่อไปเออนั่น
ชิดปากแป
มัน
นะ
นะคะแล้ว
อย่างน้
ทั้งนั้นนะ
ก็
อยเนาะ
กับว่ากระบาลนึงนะ
บ่าวมืดนะคะ
ยังไงวะ
เอาเอาหัวมาติดไว้ไอ้มือท้องเท้าน่ะ
ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจฮันนี่น้ำในเด้อนะคะ
เออนั่นละนั่นละโอเคนั่นละ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมอด
แกบอกว่าเหลือประมาณกระบะนึงมันมันเยอะ
Channel คุณลุลุงจิมขายของให้หน่อย
อ่าอย่าลืมนะครับเสื้อ
ฝาก
นะครับเสื้อลุงพลป้าแตนสวยสวยนะทุกท่านนะ
มาปล่อยนะเต๋อ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
สบู่ด้วยนะคะ เสื้อลุงพลป้าแตนแล้วก็สบู่อันนี้โซฟนะคะห้าก้อน
คือ
สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ทายกับทายคือว่าเธอ
สามร้อยสามสิบห้าบาท
มนโอมโฮมซับนะคะ นะ
สามร้อยสามสิบห้าบาท
โอเค
เขาขี่รักมันก็ไม่มีขนาดเลย
ไปกันเด้อ
อืม
เพราะว่ามันยังมีเน็ต
อืม
แต่เอฟคลิปไว้อยู่อันนึง
อยู่นี่เด้อพอลงให้แล้ว อยู่นี่พอลงเน็ตที่นี่พอใส่เน็ตให้
ป้าเลยปล่อยปาดปูนเหลืองแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวลูกเกมเดี๋ยวผมติดปัดอยู่เราจะเพิ่งไปปัด ผมติดขาดอยู่ลูกเกม ผมติดกวาดมันอยู่ ยังว่าให้เรากวาดน้ำปูนนี่นะผมไป เออ ตามมันปะ ไหนไป ข้างไหนอีก ฮะ มีอีกเหรอ โอ้ปุ่นอ่ะว่าให้เรากวาดน้ำปูนขึ้นไป เออ โอเคมันปาดน้ำปูนขึ้นไป
ข่อยบ่เป็นคนจ่ายเงินเดือนนี่ <laughs> ข่อยซีเรียสเลย เมื่อยกระเซ้าเมากระยาสิ
ไม่เนาะ ปาดมาใส่ซ้ำหัวแบบ เอินไหมนะ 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 เอินเต๋อ
เราอยากให้เราเราอยากให้อื่นเราอ้ายก็อื่นให้แน่
มันติดกับคันหูเนี่ยปกติเออจะเจอ
มาเต๋อ
โอ้ย
บัด เต๋อบัดย่ำน่ะเอินเอินบักเต๋ออยู่บ่
ย่ำไหน
ย่ำน่ะย่ำน่ะ
ย่ำของเงินกับเงินเนาะ
เออ ฮะ
ย่ำย่ำจากได้เงินกับเงินเนี่ย
บ่แม่นย่ำนั่นเต๋อ เสดิร์ดเลยบ่
<laughs>
ไม่รู้คุยเรื่องอะไร
โอ้ย
ฝากช่องด้วยนะครับ
ดู ดูลุงจิมนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรียกพ่อเต๋อพ่อเต๋อ
โอ้ <laughs> โอ้ยถึงจะแดดร้อนก็มีอารมณ์ขันนะลุงจิม
พ่อเต๋อ
อืม
โอ้ ไม่วะ ทำไงดีเนี่ย โอ้
ยัง
อืม เราก็อยู่ขอบสนามนี่แหล้ว <laughs> อยู่ขอบสนาม ลุ้นลุ้น เชียร์กีฬา คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมดูโฆษณาด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะคะ โดยการสั่งเสื้อผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับนะคะ ทีพีสกีนนะคะ เสื้อองค์ปู่ปริจิตรนาคราชนะคะ เสื้อมนโอมนะคะ เสื้อลุงพลป้าแตนนะคะ สบู่ฮันนี่โซฟนะคะ
ป่าได้ดินนี่
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ชิดปักแปรนะคะ นี่ก็บ่าวมืดนะคะ